นี่นะครับผมก็มาต่องานนะครับ ที่บอกว่าอำเภอเสิงสางนะครับ ชุดสเปกตรัม แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ของ รอคือกัน เพราะว่ารอส่งงานลูกค้านะครับ อันนี้ไปทีหลัง เพิ่นเลยว่าติดชุดนี้ไปก่อนกับปั๊มไฮโดรโล นี่ครับ คนเฮ็ดงานเพิ่นเนาะ
ครับ แม่น
ก็คือมันบ่มีของเนาะ หม้อแปลงประกอบบ่ทัน
มีของครับ
ใส่ไปก่อน
ครับ
ใส่ไปก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม นะครับ ก็แฮนดูโรนะครับ ชุดนี้แหละ แล้วก็บูชรักษาแบตเตอรี่นะครับ แผงทั้งเบิดนี่ก็เป็นห้าแผ่นนะครับผมนะ นะครับ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมีแดดบ่นะครับ แฮนดูโรปั๊มแรงครึ่ง 1,100 วัตต์นะครับผม มีน้ำบ่บุนี่ เอ๊ะ ได้จักแอมป์
เสร็จแล้วบ่
บ่ถึงแอมป์ครับผม บ่ถึงแอมป์ก็คือบ่ไหลนะครับ
ใส่ยังประมาณ
900 มิลลิแอมป์นะครับผม ก็คือใส่บ่ได้นะครับ
ได้อยู่ดอกตัวนี้
นะ พอดีคุณพี่อาเสียใหญ่เพิ่นมาพอดีแหละ <laughs> ครับ ทีมงานเหมา ครับ นะครับ ไปจองหม้อแปลงแต่มันบ่ได้เนาะ ใส่ตัวนี้ไปก่อนเนาะ ตัวนั้นจะเป็นชุดหม้อแปลง เดี๋ยวก็ให้ส่งโปรเพิ่นเบิดก่อนนะครับ เพราะว่าหม้อแปลงมันก็เบิดเนาะ รอรถหลังอันนี้เพิ่นก็ไปถึงร้าน
เปิดไฟแล้ว มาตัดมาเอาลอง
เอาลองเบิ่ง ก็เริ่มใช้งานมื้ออื่นครับ อันนี้ก็อยู่ 2,000 วัตต์ ตัดเหล็กได้นะครับ ก็อินเวอร์เตอร์โม่ก็คือเอานะครับ ใช้งานไปก่อนเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้นะที่เห็นกันนะครับ อินเวอร์เตอร์โม่ 3,000 วัตต์นะครับผม ติดขั้วตัดนะครับผม กับบูชรักษาแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็หลอดไฟสามขวดสอดแจ้งคือเอานี่ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัดใหม่ก็คือในวันที่ใส่หม้อแปลงสเปกตรัมผมนั่นแหละนะผมเนาะ ก็เพิ่นสิมีแอร์นำนะครับ แอร์ เพราะว่าเบิ่งบ้านพักเพิ่นเนาะ นี่ครับ เหมาะสำหรับแอร์นะครับ 9,000 BTU ได้ แล้วก็มีตู้เย็นได้นะครับ เครื่องซักผ้า กาน้ำร้อน ก็คือครัวหนึ่งได้เลยครับผมนะ ครัวหนึ่งใหญ่ๆ ได้เลยครับนี่ นี่ครับ วิวทิวทัศน์เพิ่น อันนี้เพิ่นก็ใส่โซลาร์โคมนะครับ มันพื้นที่มันไกลโค้งไปพู้นน่ะ ตามเสาเลยเพิ่น <laughs> นะครับ ป้องกันการล้ำเขตนะครับ ปักเสาฮั้วได้เลย ยาวฮอดพุ้นนะครับผม นี่เบิ่ง เบิ่งทางหน้าพี่นะ นี่ นี่ครับผมนี่ นี่ครับ เก็บสายอย่างดี บ้านงามก็เก็บให้อย่างงามครับผม เดินท่อ กันโฟกกันฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฉาบหรือหยังนะครับนะ แล้วแต่เพิ่นสิแก้ไขเอา อันนี้ก็คือติดตั้งระบบให้นะครับ เข้าระบบ แล้วก็เป็นบ่อบาดาล นี่ครับ บ่อบาดาล น้ำไหลอยู่ครับ ช่วงนี้ว่าได้กระแสบ่ถึงแอมป์ แต่ว่าไหลอยู่ เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ กัน 4 นะครับ กันพัง 4 นิ้วนะครับ นี่ครับ ท่อน้ำมันออกนี่มันเป็นนิ้วครึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเวลา น่าจะ 5 โมงกว่าแล้วนี่ครับ ได้น้ำประมาณนี้แหละ นี่ครับ นี่ครับ กระแสบ่ถึงแอมป์นะครับนี่ ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ลดลงมาเป็นท่อนิ้วหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่นจะต่อไป กำลังติดเสร็จบางหันนะครับ ผมก็มาเฮ็ดงานตั้งแต่เมื่อคืน เออ ประมาณเมื่อวาน เมื่อวานตอนช่วงค่ำๆ กลับบ้านก็ค่ำนะครับผม ตอนนี้ทีมช่างก็มาใหม่ ช่างออฟสายตืดไม่เห็นหน้าโดนนะครับ ลูกค้าบอก <laughs> นี่เพิ่นก็ใส่เครื่องปั่นฟอกปั่นไฟนะครับ คันชุดที่ลงไปมื้อนี้นะ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2565 นะครับ ก็สิบ่ได้ใส่เครื่องปั่นไฟ แต่เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ดีที่ผมบอกนะ มันมีกาวนานะครับนะ ตัวนี้ก็คือสิเป็นเพียวไซนะครับ บ่แม่นเพียวไซแท้นะครับ มันจะเป็นตัวนี้ 50-60 เฮิรตซ์ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ มันก็คือบ่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสีย แล้วมันสิควบคุมกำลัง โวลต์มันก็สิอยู่ประมาณนี่ครับ นะครับ คือเร่งแฮงมันก็สิอยู่ประมาณ 240 โวลต์ประมาณนี้ 240 โวลต์นะครับ ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน คือมาตรฐานไฟฟ้าคือไม่ต่ำกว่า 220 ครับ 230 แต่ไม่เกิน 240 โวลต์นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือมีกาวนา มันสิเร่งเองอัตโนมัติตามโหลดเนาะ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนที่ลงสเปกตรัมเรียบร้อยก็เคลียร์งานตามคลิป เอาสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้ ข้อมูลนะครับ 096-497-5827 นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกนะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ท่านที่เพิ่นจองอยู่ลาวนะครับ อยู่ลาวก็มาอีกแล้วสองชุดนะครับผม แต่ว่าก็สิเป็นโปรใหม่ เพราะว่าโปรไอ้ตัวแจ้งไปนั่นก็คือทยอยตัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ สนใจโทรมาสอบถามแอดไลน์ข้อมูล
เอาไว้เรื่องหันหลังหมวก
ไว้ว่างสิตอบในช่วงค่ำช่วงว่างเนาะ เคลียร์งานเรียบร้อยนะครับ 0642713876 นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2565 ก็จบคลิป เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งนะครับ เพิ่นสิลงแอร์ลงหยังนะครับ ขอบพระคุณครับผม มื้อนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ วันที่ 13 ก็คือเชื่อมแอร์ โอ้ บ่แม่น ขออภัย เชื่อมเหล็กให้เบิ่งนะครับ ตู้เชื่อม 400 แอมป์ แล้วก็แอร์ 12,000 BTU นะครับ พร้อมกัน แล้วก็ลากตู้เชื่อมยาวๆ เอาไปเบิ่งเอาในคลิปนะ เอา ขอบคุณครับผม